โอ้ขอบางอย่างแน่เด้อ
เฮาสิต้องได้ขึ้นเด้
ใช่
ไป
มันมีบ่ล่ะ
มันมีบ่ล่ะ ไอ้ต้นมัน
ได้ไลฟ์สด
ไล่สดหามันอย่าบันทึกวิดีโอไว้เดี๋ยวไป เอาไม้ไปต้อยเอา
แชร์ด้วยนั่นแล้วยืมเลยไหม
ห้อยผ้ามันอยู่น้ำพ่อใหญ่หยัด เบิ่งซุมผีบ้าสิไปหาหมากยาง แบกไม้ว่าสิไปลัก ของเพิ่นได้อ
มันเนี่ย มันอยู่ในห้องสูงเนาะมันก็เลย รอดได้บ่ สูงแฮง
พุ่นแหลม สุกอยู่นี่
ใส่วะ
นั่นไม่น้อยนะ โอ้มันบ่แม่นซ้
หมักพอกได้นั่นน่ะ
นี่แม่แกมบักพอกอยู่นี่แม่
โอ้น่ะ
เออ
โอ้มึงสิเอาจังได
พวกกันนอนมาข้างในซื่นเหมือนสังลางสังเลืองอยู่
ำเดี๋ยวเห็นมี
นั่นนี่นั่นต้นนั่นนั่นนั่น พูดอ่ะพูดอ่ะ พี่แหลม
ไอ้วะ
นั่น
เออนั่นดิ
โอ้ยผู้ อ๋อมึงเอ้ย
นักล่าบางอย่างเก้าให้หนูรู้จักสิ
เกือบเกือบเจิดไปเลย
ข้างกับ
หางนกเข้าหางนกกด อันนี้ คือขึ้นสูงฮะผู้ นี่ยอดผู้น่ะนี่เป็นจุ่มอยู่นี่ พี่ซึ่งนี่
มันต้องอันนี้ตัว ไม่หยัง มันต้องแต่แรกๆไม่ต้องหน่อย
เอาลูกดิโอ้ยแหลมพูดอะแหลมอยู่นี่แหลม
มันบ่มีงาม
พี่เอา
เอามาเฮ็ดงามซะก่อน
เอาไม่ดิบน้ำเด้อแหลมมึงเอาถุงมาบ่นี่
วิลืม
โอ้